ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่โครงการจริงใจมาร์เก็ตนะครับนี่ จริงใจมาร์เก็ต ไปเดินเล่นกันดีกว่าอุ้ยตรงนี้ก็สวยเนาะ คือ จริงใจมาร์เก็ตเนี่ย ผลตอบรับดีมากเลยเนาะของเชียงใหม่อ่ะเพราะว่านักท่องเที่ยวก็มาคนไทยก็มา แล้วมันก็โอเคนะมันเป็นพื้นที่ที่แบบ มันไม่ใช่ห้างที่แบบว่าเป็นสูงขึ้นไปเป็น10-20 ชั้นอ่ะมันเป็นแบบพื้นที่แบบเนี้ยมันก็เลยแบบว่าอุ้ยดูน่าเดินอะไรเงี้ย เดี๋ยวแบบพามาเดินดูตรงนี้ก่อนทุกคนเพราะว่ามันจะมีของเยอะ อุ้ยน้ำ feel organic เนาะ ว้าว นี่ ออร์แกนิกทั้งนั้นเลย มีแบบอุ้ยมีดอกอัญชันด้วย50 บาท มะละกอ125อ๋อเงาะ50 บาท นี่ เดี๋ยวขอ มีกล้วยด้วยกล้วย15 บาทนะฮะ วิเผือก ส้มโอ โอ้เนี่ย มี อุ้ยมีใบตองขายด้วยทุกคนใบตอง มีแบบน้ำมะพร้าวอะไรเงี้ยมันอยู่ทางนู้นก็มีเดี๋ยวไปดูทางนู้นต่อ จริงใจผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกนะครับอันนี้คืออยู่โซนผลิตภัณฑ์ออร์แกนิก กล้วย อันนี้กล้วยอุ้ยกล้วยหอมสวรสก็มีนี่ ของแบบเยอะมากเลยผักนะฮะ กล้วยนี้40 บาทอุ้ยหูใหญ่มากกล้วยน้ำว้ามะลิอ่องนะครับหวีใหญ่มาก นี่อย่างนี้เฮ้ยมาดูด้านนี้มาดูด้านนี้ทุกคนให้ดูด้านนี้ ด้านนี้ก็จะมีนี่มีเงาะมีตะไคร้นะฮะมีผักต่างๆหรือว่าหน่อไม้ดองก็มีหน่อไม้ดอง20 บาทนี่อุ้ยมะม่วงหาวมะนาวโหมะละพริกต่างๆ10 บาทนะ อุ้ยอันนี้เขามีแบบเยอะอยู่นะ มีมะนาวนะฮะมีแบบว่าดอกไม้ผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆแบบเป็นแห้งๆเลยเห็นไหม80 กว่าบาทอุ้ยมีเมล็ดด้วย เมล็ดพันธุ์อินทรีย์นะครับนี่เต็มเลย เมล็ดพันธุ์20 บาทเท่านั้นอุ้ยน่าสนใจอยู่เด้ เมล็ดพันธุ์อินทรีย์ <laughs> เมล็ดพันธุ์ นี่ อุ้ยน้ำผลไม้ไม่เติมน้ำตาลนะครับ มีน้ำอะไรบ้างอ่ะ อ๋อ น้ำผลไม้ เดี๋ยวขอเดินพาชมก่อน นี่กล้วยน่ารักจังเลย เขาพันใส่ใบตอง เนี่ยผักถุงละ25 บาท นี่เห็นนะ อันนี้ก็ เนี่ยมีข้าวนะครับข้าวกข43น้ำตาลต่ำ70 บาทข้าวกล้องนี่มีมันมี หอมกระเทียมพริกแห้งนะฮะ กล้วยหอมอุ้ยอยากกินกล้วยหอมจังเลย กล้วยหอม นี่ถ้าเป็นกล้วยน้ำว้า50อยู่ที่10 บาท เห็นไหม กล้วย กล้วยกล้วยกล้วยโอ้โหมะพร้าว มะพร้าวลูกใหญ่มาก มีไข่ด้วยนะ ก็คือเขาจะเป็นแบบว่า feel แบบเกษตรอินทรีย์ แถวพื้นบ้านอะไรเงี้ยเนาะ กล้วยฉาบ ไปดูด้านนู้นเนี่ยพอซื้อมาปุ๊บแล้วก็มานั่งกินตรงนี้ได้เลย กล้วยหัวปลี หัวปลีก็ขาย15 บาท มะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโมชโยโหหิ้วนะครับ บานาน่ากล้วยน้ำว้าหวีละ10 บาท อุ้ยมีพริกด้วยขีดละ29โอ้โหอันนี้ขีดละ29 บาท ผักนะฮะ เยอะแยะเลยไปเดี๋ยวไปดูโซนถัดมาโซนถัดมาจะเป็นผลิตภัณฑ์ GP น้ำสับปะรด ผัก ถุงละ20ถุงละ20 20 20หมดเลย มะละกอก็มีนะฮะอุ้ยนี่ผักกินนั้นกับกินกับ เราเอาไปกินกับลาบอร่อยนะผักเมื่อกี้ อ๋อเนี่ย กล้วยอุ้ยกล้วยเป็นกล้วยน้ำว้าตากธรรมชาตินะครับ กล่องละ25 บาทกล่องเล็กอะ กล้วยไข่55น้อยนะสุกพร้อมทาน อะโวคาโดก็มีฝรั่งก็มี อันนี้น้ำอ้อยคั้นสด วันนี้จะเป็นแบบว่าอาหารละเดี๋ยวเราพาดูผลิตภัณฑ์ที่มันเป็นผลิตภัณฑ์ GP ก่อน มะละกออุ้ยมีมะละกอแบบ พร้อมรับประทานอะโวคาโดอะโวคาโดก็ อะโวคาโดไม่แพงนะ30 บาทเองเห็ดนางฟ้า20 บาท นี่ เห็ดนางฟ้า20ไข่ผำ20อุ้ยไข่ผำ20 บาทนี่ทุกคนเอาไปใส่ไข่เจียวมะขามเปียก10 บาทมะนาวแป้น20 บาทนะฮะ เนี่ยตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มี เดี๋ยวพาเดินดู ดูไปเรื่อยๆ มันหวานญี่ปุ่น อุ้ย นี่ ผลไม้ เอาไปทางนี้ มันเป็นแบบผลิตภัณฑ์แบบ GP น้ำอ้อย น้ำอ้อยคั้นสด มีผักขีดละ12 บาท วันนี้แบบเยอะแยะเลยผักอ่ะ โอ้ผักบุ้งนี่10 บาท เห็นนะ ให้ดูบรรยากาศ มาทางนี้ก็มีนี่หมูย่างเกลือนะครับเป็นพวกแบบ ของทอดนี่ อันนี้ปลาซิวแก้วน้ำจืด อ๋อปลาซิวแก้วน้ำจืดอยู่ที่60น้ำตาลโตนด กล้วยฉาบวิอันนี้อยากกินลูกชิดลูกชิดน่าสนใจมากเลยเนี่ยครับ ลูกชิดน่ากินมากอะ <laughs> ลูกชิดลูกชิด พยายามไป นี่ไปโซนของกิน ไปโซนของกิน เดี๋ยวเราต้อง อ๋อมันก็มีโต๊ะอยู่มั้ง โซนของกินโซนของกิน ขนมจีนก็จะเป็น feel อาหารเหนือทุกคน หมูสะเต๊ะนะครับ ปลาทอด ปลาทอดปลาสลิดไม่มีก้าง ข้าวปุกงา อ๋อนี่ข้าวปุกงาแต่ละ20ข้าวปุกงาข้าวปุกงา ไปดูทางนี้ อันนี้ก็เป็น โอ้โห เอ้ยนมถั่ว โอ้น้ำใบบัวโบ อะไรน้ำใบบัว เฮ้ยปู ปูอ่อง หมกแซ่บๆเนี่ยน้ำพริกหนุ่มผักต้มแอปอะไรเงี้ยอุ้ยแซ่บมากเลยอะน้ำลายสอ ไอ้นี่อะไรขนมแตงไทย เฮ้ยแปลกดีทุกคนกินขนมแตงไทยดีกว่า นี่ <laughs> อย่างอื่นเดินผ่านนะแต่ว่าขนมแตงไทยเอาก่อนเพื่อนเลย เอาอันนี้ แป๊บนึง อ๋อ อุ้ยอยากกินอันนี้ด้วยนี่อยากกินอันนี้ด้วย ผมอยากกินอันนี้กินถั่วอันนี้ครับ นี่ได้แล้วสองอย่างตอนนี้ก็เป็นโซนแบบ โซนอาหารพื้นเมืองแล้วก็ขนมไทยนะครับ นี่มีแบบ ของกิน อาหารพื้นเมืองนะนี่มีแบบว่า อุ้ยน้ำเงี้ยวข้าวซอยไก่น้ำเงี้ยว นี่มีแบบ อย่างนี้ด้วยไส้อั่วขีดละ50เดี๋ยวเราไปซื้อน้ำเงี้ยวไปกินปะ <laughs> เดี๋ยวไปเดินดูซอยนู้นต่อ ทูขนมถั่วเนาะกับขนมฟักอะไรเฟง ฟักแฟงอะไรสักอย่างหนึ่งอะคือแบบอยากลองกินแต่ว่าถ้าถั่วเนี่ยชอบกินอยู่แล้ว เฮ้ยนี่มีแบบ มะระอุ้ยมะระเขาเอาเม็ดออกแล้วทุกคนน้ำพริก เห็นไหม อุ้ยผักกาดจอ แกงฮังเลนะฮะแคบหมูอันนี้แบบ หมูปิ้งรสนมอุ้ยมีแบบกับข้าวเยอะแยะเลย ด้านนี้มีอุ้ยมีขนมอันนี้ด้วยลูกชุบ ขนมชั้นก็มีขนมชั้น35 บาทเมี่ยงคำอันนี้ขนมทงขนมไทยแบบเยอะแยะมากมายสังขยานะฮะ นี่หรือว่ามีข้าวต้มมัดนี่มีแบบขนมกลอยมีแบบว่ายาวๆเลยวิด้านนี้เป็นน้ำ กูซื้อน้ำเลยไหมเฮ้ยเดี๋ยวให้ดูก่อนจะซื้อน้ำให้ดูด้านหลังก่อน จะไปทางไหนดี นี่มาดูทางนี้เป็นขนมเหรอ อ๋อเขาเป็นถาดอย่างนี้เป็นถาดแล้วก็เลือกเอา ว่าจะเลือกเอาอะไร อ๋อมันไม่ใช่มันเป็นกับข้าวนี่ ใช่ปะ เอามันรวมกัน มันรวมกันมันเป็นแบบเจ๋งดีเนาะด้านนี้เป็นขนม นี่ฝั่งด้านนี้เป็นขนมเป็นผลไม้อะไรเงี้ยนะ30 30แต่ว่าถ้าเป็นอีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งนี้อ่ะไปดูฝั่งนี้ ไปดูฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่งอ่ะฝั่งทางนี้จะเป็นอาหารอย่างมีผัดหมี่ อ๋อรวมอ๋อเขารวมกันเนาะ ผัดหมี่ มีผัดหมี่มีผลไม้มีอย่างเงี้ย เดินกันต่อเอ้ยอันนี้เป็นทองม้วนสด เป็นทองม้วนสดนะครับข้าวหมาก ข้าวต้มครับอุ้ยเดี๋ยวเราหาแบบ เราต้องไปหาที่นั่งก่อนเนาะ ด้านนี้เป็นขนมเหรอกาแฟและเบเกอรี่นะครับ อันนี้ไอศครีม คืออยู่นี่ก็อยู่ได้ทั้งวันน่ะพูดเลยเพราะว่ามันมีของกินเยอะ <laughs> เบเกอรี่อุ้ยอันนี้น่ากินมาก ชิ้นละ50 บาท ชิ้นละ60 80นี่ ชิโอปัง นี่แบบชิโอปงชิโอปังอะไรเงี้ยนะใครอยากกินเดี๋ยวเรามากินกาแฟกันดีกว่าเนาะอยากมีกาแฟแบบอะไรต่างๆนานาเดินไปดูฝั่งนี้สิ เดินเป็นแถวยาวแล้วกันเนาะ เฮ้ย ซอยนี้คนเยอะอ๋อเป็นน้ำ อันนี้ขนมไทย ขนมไทย20 บาท ก็กินให้ ท้องแตกไปเลย ข้าวมันปิ้ง อ๋ออันนี้ก็เป็นแบบว่าร้านกาแฟนี่ข้างหลังก็มีที่นั่งโอ้ยด้านในนี้เป็นแบบคาเฟ่ เป็นร้านกาแฟเหรอ เออน่ารักดี ร้านกาแฟน่ารักน่ารัก เอ๊ะ ร้านน้ำ เดินดูเดินดูซิว่าอย่างไร อ๋อ ก๋วยเตี๋ยวนะฮะ นี่มีแบบ ของกินเยอะเลยอะ อาหารเจ ฝั่งด้านนี้เป็นอาหาร ว่าไงเราซื้ออย่างนี้ก็ได้ ยาวๆอันนั้นหมูทอด โอ้ ไปด้านนี้ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับ ไส้อั่ว มีไส้อั่วมีแบบ ของกินเยอะมาก ไส้อั่วเป็นแพ็คอย่างนี้มีไส้อั่วนี่250 บาท500 กรัม ตัวนี้เป็นผัดไทย ผัดไทยใจดี เรามาเข้าทางโซนเบเกอรี่อีกรอบหนึ่งนะฮะ มีพิซซ่าขายด้วยทุกคน พิซซ่า อยู่ที่จริงใจมาร์เก็ตนี่ด้านนี้ก็มีอุ้ย <laughs> ของขนมนมเนยหอมมากน่ากินทั้งนั้นเลย นี่ ใครชอบแบบเบเกอรี่ก็มาที่ตลาดจริงใจมาร์เก็ตนี้นี่นะครับ อ๋อมีขนมครกมีอะไรเงี้ยเนาะ ขนมรังผึ้งกะทิสดทุกคนโอ้ หอมๆเนาะ นะตอนนั้นเขาบอกว่าเป็นเบเกอรี่ปุ๊บพอมาฝั่งด้านนี้ <laughs> เอาทำไมเป็น ของทอด ของทอดจ้า นี่กะหรี่พับ คนเยอะไงเราต้องเบี่ยงเราต้องหลบเบี่ยงคนด้วยไง คือมันอาจจะแบบ วึบไปวึบมาหน่อยนะ หัวกุ้ยช่ายทอด โอ้เป็นแบบไส้บดมันชีส ข้าวเกรียบปากหม้อ เราจะมาทางนี้ ครับ รถครับเอาน้ำเงี้ยวครับ นี่ น้ำเงี้ยวครับ ใช่ครับ มากินน้ำเงี้ยวน้ำเงี้ยวทุกคน มาเชียงใหม่กินน้ำเงี้ยวไปแล้ว700 วัน นี่ นี่ กินไก่หนึ่งตัว นี่เห็นไหม โอ้ของกินนี่ ว้าว ได้น้ำมาแล้ว ผูกเชือกมาอย่างดีเอาเดี๋ยวเรานั่งทางนี้ นี่นั่งทางนี้ ปึ๊บ ตอนนี้ได้น้ำเงี้ยวมานะฮะ แล้วก็น้ำแล้วก็ขนม น่าจะกินแค่นี้แล้วเพราะว่า กินไม่เยอะ <laughs> แล้วเดี๋ยวไปซื้อผลไม้เนี่ยมันมีแบบ พวก โซนขนมปังอ่ะเยอะมากตรงเนี้ยโซนขนมปังโซนผลไม้โซนอาหารอะไรเงี้ยนะครับซึ่งมาอยู่นี่ก็คือกินน้ำเงี้ยวไปแบบเยอะมาก โอเคเดี๋ยวกินข้าวก่อน